สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะกับการทดลองนะวันนี้ผมจะมาทดลองก็คือเขาบอก ผมไปดูใน YouTube เขาบอกว่าเอา iPhone ใส่ไว้ในถุงเลแล้วยึดเหยียบมันจะไม่เป็นไรครับ โอ้โห จริงปะเนี่ย อ่ะนี่เลยฮะถุงเล กินหมดไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วมั้งไม่รู้สิเลยเก็บถุงเลไว้ แล้วรถคันนี้ทับเลย ลุยเละครับผม พังก็พัง ไม่เสียดายหรอก ผมมีตัง นี่ฮะตังบ้าอะไรนี่กุญแจรถไป เรามาเทสกันเลย สตาร์ทรถครับ เตรียมพร้อมครับผม ไปเดี๋ยวนะเอาอีกเอาอีก เอาอีกนะเอาอีก เร่งเลย พอละ เจ๊งแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้ว่าเจ๊งไม่เจ๊งไม่รู้ อ่ะ รอเรือน เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยอ่ะ ไม่เชื่อนะ แต่ที่ผมดูใน YouTube เขาบอกว่ามันป้องกันการสะท้อนของสัญญาณได้ไปลองดูกันครับ ขึ้นมา ปิดไฟ เปิดพัดลม มันต้องเปิดให้ทุกอย่าง เปิดคอม เปิดคอมยังต้องเปิดอ่ะโอ้โหคอมหนักมาก Acer C22-320 โคตรหนัก ต่อไปก็ สายนะ สาย คีย์บอร์ดเมาส์ โอ้ยตีหัวคนนะโอ้ย บ้าไว้เขียนพิมพ์ ใส่ปลั๊กไฟก่อน ถ้าภาพเบลอต้องขออนุญาตด้วยนะเพราะว่าถ่ายด้วยมือถือ ไม่มีกล้องเลยเพราะว่าเพิ่งทำ YouTube ยังไม่มีงบที่จะทำที่จะซื้อกล้อง GoPro เลย เปิด กว่าจะติด โอ้ภาพเปิดมาก เฮ้ย พัดลมมาใกล้ๆหน่อยดิ ร้อน เปิดเบอร์2แล้วเราก็จะเข้าไป ไหนดีอะเอ้ยกล้องมันซูมได้ป่าวะ กล้องซูมไม่ได้ต้องเอาไปเก็บกัน ไหนวะ มี Wi-Fi แล้ว เนี่ยนะ Wi-Fi โอเคแล้วก็จะเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า icloud.com ใช่บ่ไม่ใช่ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาบนนี้ ไฟล์ iPhone เอาอันแรกเลยนะ ไฟล์ my iPhone iCloud.com ปึ๊ก www.icloud ดูดิมันจะเข้าได้ปะ นี่ แล้วผมขอใส่รหัสแบบ นี่นะครับผม IPHONE เนี่ย Play Sound เดี๋ยวผมจะลองกด Play Sound โอเค ขั้นแรกนะเราจะเอาใส่ไว้ในนี้ มัดแบบนี้พอ Play Sound ไม่ติดสักทีวะ เลยได้ผลแน่ หรือว่ามัน ลองกด Wi-Fi แล้วกดโทรศัพท์อีกรอบ มันจะ ลองกด Play Sound แล้วนะ 3 2 1 ไอ้บ้า เอ้าแล้วถ้าสมมุติใส่ไว้ในถุงเล ว่านะ ให้ถ่ายนะมันไม่ได้ช่วย ให้ถ่ายเพราะมันอาจจะมีสัญญาณเล็ดลอดเข้าไปก็ได้ กดเพจสาวปุ๊บ ก็ได้อยู่ดีเลย แสดงว่าหนังนี้นะมันหลอก มันหลอกอ่ะ